แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเมื่อดาว 5 เข้ามาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโรคระบาดอัคคีภัย วิบัติภัย อุทกภัย แลนด์สไลด์ ดินถล่ม อุบัติเหตุที่ร้ายแรง หรือแม้กระทั่ง ภัยมนุษย์การสงคราม ในภูมิภาคนี้ ผู้นำจะสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ผู้นำจะผิดพลาดจนกระทั่ง นะ ถูกต่อต้าน แล้วคอยดูว่าในปีนี้ในหลายๆ ประเทศนะของภูมิภาคเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้น โดยเฉพาะผู้นำเนี่ยนะจะมีชะตากรรมเนี่ยน่าจะไม่ต่างจากกัดดาฟี ภายใต้พลังนะครับมันไม่มีใครที่หนีไปพ้น